แมตช์แรกมาละ
พวกเราเขินละเขินละ
หล่อแพงไงหล่อแล้วแน่นอน อ่ะเอาก่อนเลยเหรออ่ะ
หลอกกันหน้าหลอก
ระหว่างอันนี้นะ
เอาเลยค่ะ อ่ะเจเจ
อ่ะเจเจค่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
เป็นแบบ พรีเซนเตอร์เลย
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัว Presenter LANEIGE ครับผมก็จะมีผมที่เป็นตัวแทนของ
อ่า
Sleeping Mask ของ LANEIGE แล้วก็มีน้องๆ LYKN ด้วยที่เป็นตัวแทน LANEIGE ครับ
ค่ะเหมาะกับเรา
Sleeping Mask มันดียังไงคะเจเจ
อ่ามันช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้นครับผมเพราะว่าอ่า Sleeping Mask ของ LANEIGE เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไอตัว Water Sleeping Mask เนี่ยเขาปรับสูตรใหม่ด้วย มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นมากกว่าเดิม แล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นเนี่ยได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นแล้วแบบคนที่พักผ่อนน้อยหรือว่าดื่มน้ำน้อยเนี่ยก็ตัวนี้ช่วยได้มากๆครับผม
เพราะเห็นเจเจบอกว่าตัวเราเองก็คือแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับคือคือผมมาใช้ตัว sleeping mask ของ LANEIGE อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวตัวอ่า water sleeping mask รวมถึงตัว lip ที่มันเป็น lip mask ด้วยอะไรเงี้ยก็ผมว่าดีทุกตัวครับผมใช่
เห็นผลเลยนะคะ
เห็นผลเลยครับ
เห็นกับตาเนื้อเลยค่ะวันนี้
ใช่ใช่ไหมครับ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ เอ๊
อ่า
อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ
เอาฝากเลยค่ะฝากเลยค่ะ
อะไรอ่ะไม่ทัน
เฮ้ย
ครับอ่าขอฝากอ่า LANEIGE ด้วยนะครับผมตัว water sleeping mask นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆของ LANEIGE ด้วยนะครับผมเองก็อ่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ
นี
อ่า
่ อ่ะเจ
อ่ะ
อ่ะ
เจก็บอกว่า
ล่าสุดเป็นไวรัลทันทีเลยเขาบอกว่าไปเดินป่ามาแต่เหมือนอาบน้ำพกน้ำขึ้นไปอาบเออ
ล่าสุด เขาบอกว่าป่าสว่างวาบมาก
คือไอ้ที่เหมือนอาบน้ำเนี่ยคือเหงื่อ
เออ
ใช่เละเทะมากครับแล้วสนุกมาก
แต่ก็ยังสว่างอยู่ดี
มันก็เออเขาบอกมันมันวาบ
เออมันแบบ
ทำยังไงคะมันเป็นมุมกล้องเป็น
มากเลย
มันกำไรของคนที่ไปวันนั้นน่ะ
เลนส์โทรศัพท์อันใหม่หรือยังไงเอ่ย
ผมว่ามันคนอ่าวันวันที่ผมไปกับพี่มาร์ชอะอากาศมันดีด้วยฟ้ามันเปิด แล้วก็
อ่า
แล้วก็แดดมันก็ค่อนข้างแบบว่าแรงพอสมควรอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้แบบเออพอมันออกกล้องแล้วมันดูแบบสว่างหรือเปล่าอะไรเงี้
อ่า
อ๋อแดดเมืองไทยก็เอาเจเจไม่อยู่
ยใช่ใช่ เอาอยู่เหมือนกันนะแขนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแขน
เอาไม่ลง
เป็นรอย
เป็นรอยเลยครับใช่แต่ว่าสนุกมากๆคืออันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ อ่าได้ไปเดินป่าเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ดันโชคดีอีกที่ได้ไปกับพี่ม้าสองคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นทริปที่น่าจดจำมากๆแล้วก็ทุกอย่างมันราบรื่นกว่าที่คิดมากๆอะไรเงี้ยครับ
จะอยากบอกว่าแบบเดินป่าจะมีความสมสมบัตินิดนึงอะไรเงี้ย
เออ
ครับผม
เรามันยังไง
ลื่นถลายอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออ่
อ ความสมบุกสมบันก็ก็พอได้อยู่เพราะว่า แต่ว่าตอนคือตอนแรกอะผมสารภาพตรงๆเลยว่าผมคิดว่ามันคงจะไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เคยตอนอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเวลาที่ไปเข้าค่ายอะไรเงี้ยมันก็จะมีการเดินเดินขึ้นภูเขากันเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปที่ภูสอยดาวรอบนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้เลยว่ามันมันหนักมากๆอะไรเงี้ยแต่มันสนุกมากๆครับผม
อ่า ประมาณกี่กิโลคะระยะทาง
น่าจะประมาณหกถึงเจ็ดกิโลได้
เราเรารี research ยังไงบ้างเพราะว่าการเดินไปเนี่ยมันต้องวางแผนนะเออเพราะว่าช่วง
เออ
เฮ้ย
นี้มันเป็นช่วงหน้าธรรมชาติอ่ะ
หน้าฝน
ไม่หน้าฝนแต่ว่าไม่ได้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  research อะไรเลยครับจริงๆแล้วอ่ะมันมันควรจะต้อง research แต่ว่าแต่ว่าผมกับพี่มาร์ทเนี่ยก็ ก็ ไม่ได้ไม่ต่างคนต่างก็ไม่คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีใคร research อะไรเลยแบบไป enjoy อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ก็คือวัดหน้างานเลย
วันนั่งงานเลยครับแต่ว่าสนุกมากๆแล้วก็แบบ คืออย่างที่คลิปที่ทุกคนเห็นในในใน TikTok หรือว่าในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็คือระหว่างทางอ่ะก็จะเจอพี่ๆที่แบบเป็นนักเดินป่าอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไป camping กันที่นั่นมันก็จะมีทั้งขาขึ้นทั้งขาลงอะไรเงี้ยซึ่งพี่ๆแต่ละคนที่แบบเดินสวนเราหรือว่าเดินไปกับเราอ่ะเขาก็ให้กำลังใจเราดีมากๆ แล้วเราก็ให้กำลังใจอ่าเขาเช่นกันอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นแบบมันเป็นประสบการณ์ที่แบบเออดี แล้วก็ได้รับพลังงานดีๆมาก
มีโอกาสจะจัดทริปอีกไหม
เออเพราะว่าหลายคนอยากไปเดินกับเราด้วย อย่างอย่างพี่แจ๊คเนี่ยพี่อะไรอยากก็อยากเดินป่ากับเราด้วย
ไม่เอออย่างนี้ มันพี่มาเขาเพิ่งทำอะไรนะซิกแพค
เออ
ซิกแพค
อ่ะกับแบงค์ไปไม่เห็นของเจเลยอ่ะ
เอ่อกำลังปั้นอยู่ครับ
เอาเราก็เออแสดงว่าที่ผอมๆลงที่ผอมลงคือมีแผน
กำลังปั้นกำลังปั้น ใช่ผมเอ่อถ่ายซีรีส์อยู่ครับช่วงนี้ก็เลยออกกำลังกายค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
เป็นแบบว่ามันต้องใช้เรือนร่าง
ใช่ใช่ใช่
จะมีโอกาส
อยากให้ติดตามกัน
จะมีโอกาสได้เห็น
เอ
ร่างทองบ้างไหม่คะ
อ
เออ
เดี๋ยวถ้าถ้าซีรีส์ on น่าจะปีหน้าอะไรเงี้ยก็น่าจะได้เห็น
อ๋อเหรอเป็นแบบใช้ร่างเยอะเงี้ยเหรอคะ
อ่า
นักมวยนักว่ายน้ำ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
เออ
อยากให้เดี๋ยวอยากให้ติดตามกัน แต่ว่าในในส่วนของทริปเดินป่าอย่างเงี้ยก็ก็มีวางแผนอยู่
เออ
ครับผมก็ก็หวังว่าถ้าถ้าคิวมันได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะมีทริปที่แบบไปจอยกับพี่ๆเพื่อนๆ
แต่ถ้าแฟนๆอยากไปเดินด้วยอ่ะ
อ่า
ต้องบอกต้าเหนิงไหมคะ
ก็ไปด้วยกันได้
เอออย่างพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยชอบเดินป่า
อย่างพี่แจ๊คอยาก พี่แจ๊คอยากขึ้น
เดี๋ยวก่อน
อยากขึ้นภูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ต้องบอกต้าเหนิงไหมคะ
ไปไปด้วยกันได้เลย
เออ
เอ
เออ
อ
แต่มีผมไหมอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วเหนิง
เอ
อ่า
<laughs> ขอ
แล้วแล้วเหนิง
อ
พักเหนื่อยก่อน
เออ
ไปเที่ยวนี้เหนิงว่าไงบ้างคะ
อ่ะ
เอ่อต้าเหนิงเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วง จริงๆคือจริงๆคือไม่ใช่แค่ต้าเหนิงก็คือพี่ๆที่ออฟฟิศผมอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ ช่วยกันสั่งของช่วยกันเตรียมของให้ผมเพราะว่ามันเป็นทริปแรกของผมแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้แล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีจัดการตัวเองไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็เป็นห่วงกันมากกลัวผมกลัวผมไม่รอด
ทริปนี้ใครแบกใครคะเราแบกพี่มาร์ทหรือพี่มาร์ทแบกเราคะ
เดี๋ยวรอติดตามครับ
อา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ลิปน่าจะลงในช่องพี่มาร์ทเร็วๆนี้ยังไงก็รอติดตามกัน
อ่า
ถ้าอยากดูก็รีบไปทวงครับพี่มาร์ท
เออ
อ่าเจเจอันนึงคือช่วงนี้เชียงใหม่ฝนตกอีกแล้วอ๋อเป็นห่วงอะไรยังไงไหม
ครับผม เออก็เห็นเห็นคลิปแล้วว่า ตอนนี้น้ำมันเริ่มขึ้นสูงแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ ใครที่อยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าทางทางภาคเหนือ แล้วก็อาศัยอยู่ใกล้ๆน้ำเนี่ยก็อยากให้ระวังกันนะครับผมก็เป็นห่วงความปลอดภัยแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร คอยติดตามข่าวจากทางในโซเชียลมีเดียด้วยเผื่อว่าถ้าน้ำมันมาเร็วเราจะได้แบบจัดการ
ตอนนี้เหตุการณ์ที่บ้านคุณยายยังปกติใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
บ้านที่บ้านคุณยายที่น้ำท่วม
เอ่อที่ที่บ้านปกติดีครับผมเพราะว่าบ้านผมไม่ไม่ค่อยโดนครับโซนบ้านผม
โอเคค่
โอเคนะโอเคจ้
happy
ะ
าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้
ภาพนิ่งอินเสิร์ต
หนูมองตรงก่อน
บริหาร
นะ